เออ เจ้าเด็กคนนี้มันสามารถจัดการข้าได้อย่างไรกัน อะไรกัน ท่านเจ้าสำนักพ่ายแพ้ได้อย่างไรกัน นี่มันระดับปรมาจารย์เลยนะ เอ๊ะ ข้านั้นแค่สะบัดมือเพียงเล็กน้อยเอง ทำไมปรมาจารย์ผู้นั้นถึงลงไปคุยกับรากมะม่วงได้กันนะ นี่นี่พี่เขยข้านั้นชนะเขาได้แล้ว ฮิฮิดาด้านั้นจะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคน อย่าได้ใจให้มากนัก ถ้าเจ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นข้านั้นจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน เอานี่ไปกินซะ พลังดัชนีจิ้มขี้ เอ๊ะ นี่มันสายเกินไปแล้วที่จะสกัดกั้นการโจมตี เอ๊ะ ข้าเห็นแมลงวันเกาะอยู่ที่หน้าเจ้าน่ะ เอ้ย ท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าสำนักบินหายไปไหนแล้ว โอ้ พี่เขยช่างแข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ ตอนนี้ปรมาจารย์แห่งสำนักนี้ก็ได้พ่ายแพ้ให้กับดาด้าแล้ว เช่นนั้นแล้วนำใบรับรองมา เย่เย่ตอนนี้ดาด้ามีใบรับรองระดับปรมาจารย์แล้ว นายท่าน ตอนนี้ท่านก็มีใบรับรองระดับปรมาจารย์แล้ว ท่านต้องการที่จะเปิดโรงฝึกสอนศิลปะการต่อสู้หรือไม่ เจ้าพูดว่าอะไรนะ แต่ว่านะนายท่าน การที่จะเปิดโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้นั้นได้ มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องมีผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้อย่างน้อยหกคน แต่ตอนนี้ท่านมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น สำนักฝึกสอนศิลปะการต่อสู้มันมีกฎแบบนี้ด้วยงั้นหรือ ข้านั้นกำลังมองหาคนที่จะฝึกศิลปะการต่อสู้ แต่ก็ลืมเรื่องนั้นไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้ข้าได้ทำร้านอาหารก็เพียงพอแล้ว ส่วนเฉิงข้านั้นไม่มีเวลาเลย ข้าวันๆอยู่แต่กับโรงผลิตอาวุธและกองทหารรักษาการ ที่คุณทิ้งไว้ให้ข้ามีงานอีกต้องทำอีกมากมาย เอ้ย มันจบแล้วมันจบแล้ว ถ้าไม่มีใครอยากเป็นนักศิลปะการต่อสู้ ดาด้าก็เปิดสำนักการฝึกสอนไม่ได้แล้วนะสิ ดาด้า ข้ารู้แล้วว่าเราจะเปิดสำนักฝึกศิลปะการต่อสู้นี้ได้อย่างไร โอ้ และในคืนนั้นที่ซวนเฉิงนั้นได้คิดหาทางออก โรงฝึกศิลปะการต่อสู้ในตอนล่างของเมืองเทียนซุยก็ได้หายไปในชั่วข้ามคืน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ถูกจัดการโดยองค์กรลึกลับ และไม่ว่าองค์กรนี้จะไปที่ใด ก็ไม่มีโรงศิลปะการต่อสู้ในเมืองด้านล่างที่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ และองค์กรลึกลับแห่งนี้เขายังขู่ด้วยว่าตราบใดที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะพวกเขาได้ในอนาคต พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาเปิดโรงฝึกศิลปะการต่อสู้ในเมืองนี้ทั้งนั้น ต่อมาเมื่อผู้คนในเขตเซี่ยเฉิงรู้ว่าผู้ฝึกยุทธทั้งหมดของพวกเขานั้นได้พ่ายแพ้ให้กับองค์กรลึกลับ พวกเขานั้นรู้สึกละอายใจอย่างมาก โอ้ยโอ้ยนี่เมืองของพวกเรานั้นไม่มีผู้ใดที่แข็งแกร่งอยู่เลยงั้นหรอ แต่ก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นได้มีปรมาจารย์ในตำนานได้ก้าวออกมาลุกขึ้นสู้ในเวลานี้ พวกเจ้านั้นได้ลืมไปแล้วงั้นหรอว่ามีนักศิลปะการต่อสู้อีกหนึ่งคนที่อยู่ในเมืองนี้ ใช่แล้วและคนคนนั้นก็คือข้าเองปรมาจารย์ดาด้ายังไงล่ะ โอ้ยพวกเราไปกันเถอะ ยายโง่ที่สอบศิลปะการป้องกันตัวสอบตกทุกปีน่ะคงไม่ใช่ปรมาจารย์หรอก เฮ้ยอย่ามาดูถูกกันนะเว้ย พี่เขยไม่มีผู้ใดเชื่อข้าเลยงั้นหรอ ข้านี้ขาดความมั่นใจจริงๆ จงเข้มแข็งและมั่นใจเข้าไว้ ข้าจะไม่โดนซ้อมจนตายใช่ไหม เอานะเชื่อข้าเถอะ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าทำได้แน่นอนดาดา หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ดาด้าจะต้องมีชื่อเสียงในเมืองเทียนซุยอย่างแน่นอน จริงเหรอพี่เขย เจ้าคือนักรบคนสุดท้ายในเมืองแห่งนี้ใช่หรือไม่ ใช่แล้ว ถ้าเช่นนั้นก็ดี เด็กสาวที่กล้าจะแสวงหาความตายด้วยตัวเองข้าคิดว่าเจ้าคงรีบจะกลับไปเกิดใหม่สินะ หือนี่มัน <laughs> ในการดวลครั้งนี้อย่าคิดว่าเจ้าเป็นเด็กผู้หญิงแล้วข้าจะออมมือให้เจ้าล่ะ ดูจากท่าทางแล้วผู้ชายคนนี้เขาคงจะแข็งแกร่งมากเขานั้นคงจะทุบตีข้าเละเป็นโจ๊กแน่นอน ดังนั้นเจ้าจงรับการโจมตีนี้แล้วตายไปซะ เอ้ยทำไมเขาเร็วจัง ดาด้าผู้นี้กำลังจะถูกฆ่าแล้ว เออ ทำไมเจ้าแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ ข้าผู้นี้ไม่คาดคิดว่าเจ้านั้นจะมีความแข็งแกร่งในการตอบโต้ข้ากลับมาได้ถึงเพียงนี้ เออข้าแพ้แล้วฝากลูกฝากเมียข้าด้วย อะไรกันน่าเจ้าเด็กนั่นสามารถชนะปรมาจารย์ไร้พ่ายผู้นั้นได้มันเป็นไปไม่ได้ เออนี่เห็นได้ชัดว่าข้ายังไม่ได้ต่อสู้กับเขาเลยเขาพ่ายแพ้ให้ข้าได้ยังไงกันนะ นายท่านทำไมเฉินดาวเลนถึงมาที่นี่ได้และเขาแสดงได้เก่งมาก เออเขาคงจะคิดถึงข้าและมาเที่ยวหาข้าละมั้ง เฮ้เฮ้สาวน้อยอย่าเพิ่งได้ใจจนเกินไปเจ้านั้นเพิ่งชนะผู้ที่อ่อนแอที่สุดของพวกเราไป และในตอนนี้ก็ได้ถึงตาของข้าแล้วที่จะจัดการเจ้าในตอนนี้ โอ้โห นี่มันโกลเด้นคิวโบ ว่ากันว่าปรมาจารย์นับสิบคนพ่ายแพ้ด้วยการโจมตีของเขาเพียงทีเดียวในเมื่อคืนนี้ จบกัน จบแล้วข้านั้นจะรับมือเขาได้อย่างไรกัน เอื้ออะไรกันนะนี่มัน อึฮาคิงั้นเหรอ ให้ตายเถอะข้าแค่โดนจ้องมองมาข้าก็ทรุดลงกับพื้นแล้ว เออข้ายืนหยัดต่อไปไม่ไหวแล้ว เออไอ้สารเลว ทับข้า เออนี่เห็นได้ชัดเลยว่าข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย หรือว่าข้าจะชนะเขาอีกคนแล้ว เฮ้ดูการแสดงของเจ้าสิมันเกินจริงเกินไปและเจ้ายังกล้ามาว่าข้าอ่อนแอที่สุดอีกงั้นเหรอ เอานะทักษะการแสดงของข้านั้นก็ไร้ที่ติและทักษะของเจ้านั้นก็ยอดเยี่ยมโอเคหรือเปล่า เจ้าบ้าเอ้ยเจ้าสมควรโดนตบเออหรือว่าเรื่องเมื่อกี้มันแค่เรื่องบังเอิญกันนะ น้องชายของข้าพี่ใหญ่มาช่วยเจ้าแล้ว เจ้าเด็กน้อยข้านั้นจะฆ่าเจ้าให้ได้เลย เอ๊ะจิตสังหารรุนแรงมาก โอ้หรือว่านี่คือปรมาจารย์โล่ซึ่งเขานั้นถูกโจมตีโดยปรมาจารย์หลายร้อยคนโดยไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย เอ๊ะชายผู้นี้แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นหรือ คราวนี้ข้าจำเป็นต้องเอาจริงแล้วสินะ อาชืบ วิชาลูกขนุนกิ้งลงเขา <laughs> บ้าเอ้ยกลยุทธ์ที่ข้าทิ้งเปลือกกล้วยไว้แล้วจะให้เขานั้นเหยียบไม่คิดเลยว่าข้านั้นจะต้องมาตกหลุมพรางของตัวเองแบบนี้ เอ๊ะนี่มันอะไรกันน่ะ นี่มันสถานการณ์เช่นนี้มันคืออะไรกัน และที่ข้าเห็นได้ชัดคือเขาเหยียบเปลือกกล้วยของตัวเองที่เขาวางไว้ และเขานั้นก็ได้กิ้งเป็นลูกขนุน <laughs>